โอ้ ຊື່ຫຍັງเกาะ
ຊື່ສັ່ງ.
ฮะ
ສັ່ງ.
ສັ່ງ.
สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านเนาะ ตอนนี้ Bao King เพิ่งก็ตื่นทุกคน อยู่ที่ที่พักนี่เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้จะออกเดินทางไปเฮ็ดธุระส่วนตัวหน่อยหนึ่งเนาะ อยู่ที่ตัวเมืองวังเวียงนี่แหละเนาะ ฝากทุกคนติดตามเนาะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังหานอนตื่น เมื่อคืนนี้นอนบ่หลับ ไปย่างเลาะหมดคืนเนาะ เดี๋ยวจนฮอด 11 โมงแล้วเข้ามาฮอดบ้านที่พักเนาะ ก็เลยยังเพลียๆ นิดนึง ก็เลยตื่นสวย ตอนนี้ 6 โมงปลายเนาะ 6 โมงปลาย 6 โมงเช้านั่นแหละเนาะ เดี๋ยวจะเฮ็ดธุระส่วนตัว แล้วจะลงไป โอเคเนาะ
โอเคครับทุกคนเนาะ ตอนนี้ Bao King มามีนัดสัมมนากรอยู่ที่โฮงแฮมทวีสุขเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศอยู่รอบๆ นี้เบิ่งเนาะ ตอนนี้ลุกขึ้นมาเมื่อคืนนี้ไปเที่ยวย่างเลาะเล่นนอนบ่หลับ แล้วก็มื้อนี้มาเดินทางไปร่วมงานสัมมนาเนาะ อยู่ที่โฮงแฮมทวีสุขวังเวียงนี่เนาะ เดี๋ยวกำลังจะข้ามขัวไป เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆ ขัวนี้จะเป็นขัวที่ ขัวน้ำซองเนาะ มีหลายขัวอยู่วังเวียงนี่เนาะ ตัวนี้จะวิวดีขนาดใดเนาะ แล้วก็เขาเจ้ามาขี่เฮือกันอยู่นี่ วังเวียงนี่มีวิวภูผาสวยงามหลาย ตรงนั้นเนาะ โฮงแฮมทวีสุขเนาะ ที่ Bao King จะไปสัมมนากรอยู่นั่นเนาะ เขาร่วมงานสัมมนากร เอ้ย น้ำซอง แล้วขัวตัวนั้นเนาะ ขัวเมื่อคืนนี้ Bao King มาไลฟ์ มันไลฟ์สดเนาะ ย่างผ่านให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะ โอ้บรรยากาศสุดยอดพี่น้อง ตอนเช้า กับบรรยากาศชิวๆ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปโรงแรมเราถ่ายวิวลงมาให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อ ช่วงนี้ ยังเฮ็ดเวียก ส่วนตัวบ่ทันแล้วเด้อ
มีงานอะไรนะพวกนี้แต่งเหือได้เนาะ
โรงแรมทวีสุข สบายดีผู้สาว โอ้ ชั้นนั่นก็เฮาน่ะ
เจ็ดเจ็ดเฮา
เจ็ดเนาะ โอ้
สาม
สามผู้ใดล่ะโอ้ <laughs> การนี้เอาได้เนาะอยู่ริมเนี่ยเนาะ <laughs> สบายดี Good morning.
สาวไว้
สบายดี
สบายดีสบายดีสบายดี
ไป ชั้นที่ 7 มีนักท่องเที่ยวคนเกาหลีหลายเนาะ เราจะเป็นห้องครัวเนาะ ห้องครัว ห้องอาหาร โอ้ คนหลายเลยขนาด ส่วนหลายจะเป็นคนจีนกับคนเกาหลีเนาะ มานี่เนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิ่งรอบๆ สบายดี โอ้ ຊື່หยังเกาะ
ຊື່ສັ່ງ.
ฮะ?
ສັ່ງ.
ສັ່ງ.
ເຈົ້າ.
โอ้ สั่ง คนหลวงพระบาง
ເຈົ້າ.
มาเที่ยวเนาะ
ເຈົ້າ.
โอ้ มาจักมื้อแล้ว?
ຫາກໍມາວານນີ້.
หาก็มาวานนี้ ไปไสมาแด่แล้ว วังเวียง?
ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປ.
ວ່າຫາກໍມາເມື່ອວານ.
โอ้ แผนอยู่จักมื้อ?
ສອງມື້.
สองมื้อ ถือว่ามื้อนี้เริ่มเนาะ เริ่มเที่ยวเนาะ อยู่หลวงพระบางอยู่บ้านหยัง?
นาซาว
นาซาวเว้ย
นาซาว ทางไปตาดกวางสี
โอ้ นาซาว ทางไปตาดกวางสี แผนนี้ไปไสแด่?
จะไปຫຼິ້นถ้ำ ถ้ำจังหวะ
ถ้ำจัง
สีฟ้า.
อ๋อ บ่ไปบาลากูบ่ บาลากูนบ่? ฮะ?
ບໍ່.
อันนี้เป็นสาวหลวงพระบางมาเที่ยววังเวียง หลวงพระบางก็มีบ่อนงามอยู่เนาะ มีบ่อนงามหลายเนาะ มาตลอดบ่ หรือว่า
สองเทื่อ.
สองเทื่อ มากันจักคนทั้งหมด?
สองคน
สองคน โอ้ แผนมื้อฮื้อกับ
แม่น.
<laughs> พักอยู่นี่บ่?
แม่น พัก
โอ้ ขอให้หลิ้นม่วนๆ เด้อ นี่แม่นสาวหลวงพระบาง เดี๋ยวมาชมวิวแบบนี้ไปก่อนทุกคนเดี๋ยว มื้ออื่นเสร็จงานตอนเช้าแล้วเนาะเสร็จงานตอนเช้าเดี๋ยวเราจะพากันไป ท่องเที่ยวเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวเนาะโดยเฉพาะเป็นนี่ก็บาลากู หรือว่า มีแหล่งท่องเที่ยวอื่นเป็นถ้ำบ่เป็นหยังเนาะหรือว่าเป็นล่องเหือล่องหยังชมวิวธรรมชาติเนาะ